สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับ Ruby ได้มาควรจะเก็บกันได้แล้วนะครับเหลืออีกแค่ 2 สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะ Collabo Ranger ประจำเดือนธันวาคมก็จะมาแล้วนะครับ Collabo Ranger จะมาในวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายนนะก็เหลืออีกแค่ 2 สัปดาห์ PVP นะครับก็คือเสาร์นี้นะวันนี้นะครับกับอีกเสาร์หน้านะครับเสาร์ 21 กับเสาร์ 28 collabo มาวันจันทร์นะก็วางแผนกันให้ดีๆนะครับควรจะเก็บนะเพราะว่าเดือนหน้านี่แบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็รอติดตามข่าวสารกันแล้วกันนะส่วน collabo จะเป็นเรื่องอะไรก็เอาสักปลายเดือนแล้วกันตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ โอเควันนี้อยู่กันที่ ID หลักนะครับก็นานๆผมจะมาไล่เก็บเหรียญอะไรประมาณนี้นะเวลนี่ก็แทบไม่ได้อัพเลยนะครับหลังจากจบซีรีส์อัพเวลสู่ระดับตำนานนี่ก็ไม่ได้อัพเวลเลยนะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเกรดกันนะครับ100 ล้านเดี๋ยวมาดูกันว่าจะอัพอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆตอนนี้เนี่ยถ้าอยู่บนลีกสูงเนี่ยสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นอัตราการผลิตแร่นะครับแล้วก็จำนวนแร่สูงสุดนะครับในส่วนของปริมาณแร่ที่ได้รับอันนี้ก็สำคัญนะแต่ว่ายังไม่เท่า2อันนี้เพราะว่า2อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะจำเป็นนะคือตรงปริมาณแร่ที่ได้รับเนี่ยถ้าเราฆ่า Ranger เขาไม่ได้เนี่ยอัปเกรดไปเนี่ยมันก็ไม่มีผลนะฉะนั้นต้องฆ่าเขาให้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฆ่าได้แล้วปุ๊บเนี่ยแร่มันก็จะเด้งขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ส่วน ขีปนาวุธนะครับพลังขีปนาวุธนะครับพลังของฐานแล้วก็เวลาในการชาร์จผมก็ยังไม่ค่อยอัพเท่าไหร่นะมีตรงที่สำคัญเนี่ยพลังโจมตีของ Ranger กับพลังชีวิตตรงนี้เนี่ยมันส่งผลต่อ Ranger ทุกสายเลยนะครับ ส่วนพลังเนี่ยมันก็จะทำให้ ลดความเสียหายต่อ Ranger สายพลังโดยตรงครับว่องไวก็จะเพิ่มแค่ติด cri นะครับไหวพริบนะครับก็จะเพิ่มแค่การโจมตีเวทเฉยๆนะไม่นับ damage skill นะ ฉะนั้นเนี่ยก็ไปอัพตรงพลังโจมตีกับพลังชีวิตจะดีกว่านะครับ ส่วน missile ตรงนี้ผมไม่เอาละเพราะว่ามันแพงเกินนะครับโอเคฉะนั้นขออัพนะครับในส่วนของ อัตราการผลิตแร่นะครับก็คือแร่วิ่งนั่นเองนะแล้วก็จำนวนแร่สูงสุดนะครับ โอ้โห2อันนี้ก็หมดแล้วนะขออัพเพิ่มเป็น 87 นะครับ หมดแล้วเนี่ย15 ล้านเอาไปทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ15 ล้านขอเก็บเอาไว้หน่อยแล้วกันนะ ขอ เก็บเอาไว้นะครับเผื่อต้องใช้นะครับ ตีบวกอะไรต่างๆเนี่ยโอเควันนี้นะครับ PVP วันปิดลีกนะครับผมนำทนายเข้ามาติดทีมอีกครั้งหนึ่งมีคนถามว่าพี่ไม่เอาทนายมาใช้แล้วเหรอ คือมันก็ใช้ได้นะผมว่าเกมเล่นเองเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเอาแค่ชนะศัตรูเนี่ยผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเล่น PVP กันสักนิดนึงนะ คือสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเกมครับแจกผลลุงมาค่อนข้างจะเยอะนะผมก็เลยได้เล่นค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้ชนะติดต่อกันรัวๆเลยนะครับ33 ครั้งอันนี้ไต่มาตั้งแต่เพชร2นะเพราะว่าต้นสัปดาห์ผมจะไม่ได้เล่นนะครับก็มีทำอะไรอะ battle อย่างนี้ตั้งตัวเดียวอย่างเงี้ยผมก็จะแพ้เละเทะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ไล่เก็บนะครับตั้งแต่ประมาณเพชร2นะครับก็ชนะกันรัวๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคือสัปดาห์นี้เนี่ย เหมือนคะแนนมันน่าจะ เข้าถึงนะ ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับโอ้ Ranger ก็ถือว่าโหดอยู่แล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าวันนี้ผมจะเล่น PVP นะครับ ถ้าไม่มีคนมาตีนะผมต้องชนะรัวๆอีกประมาณ8รอบ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ ก็จะไต่นะครับให้ขึ้นไปถึง Master 1นะครับ ทนายนี่ยัง stun ไปถึงนู่นเลยเมื่อกี้เห็นคิงโดนแวบๆนะ นี่โดนอยู่ครับโดนยันลูกปั้นเลยนะครับ โอ้โหเกรียนมากเลยทีเดียวยังใช้ดีอยู่ครับทนาย คือบนตำนานบางทีมเขาก็ใช้ในเกมตั้งรับนะอย่าง Master 2-1เนี่ยบางทีมเขาก็ใช้ในเกมตั้งรับเพียงแต่ว่ามันต้องนำมาเสริมนะ คือบางคนแบบ ไปมองอีกมุมหนึ่งอะว่าแบบเฮ้ย Ranger ตัวมันเก่ามากมันเป็นตัว stun นะครับมันเป็นตัวทำ stun นะซึ่งมัน stun ในกลุ่มข้างหลังนะครับ จริงๆเนี่ยมันก็แบบถ้าสมมติไปเทียบกับแซลลี่เฮดพิษนะคือแซลลี่เฮดพิษเนี่ยมันยัง combo ความสามารถได้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนแบบเอามา stun ป่วนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ให้เพื่อนของเราเนี่ยบุกเจาะเข้าไปนะ ตัวบินเหรอ บิน140อ่ะมาลองดูแล้วกันนะ เพราะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ย อันดับลีกมันแบบดันขึ้นนะผมว่าช่วงนี้นะหลายคนนะครับน่าจะจบในลีกที่สูงขึ้นได้ไม่ยากเย็นมากนะครับอย่างเพชร1เนี่ย เพชร1 2,400 นิดๆครับ 2,500 นี่ก็ ขึ้นเพชร1ได้แล้วนะแล้วก็จบลีกได้แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะ ยากเย็นมากนักแล้วนะครับสำหรับการ สะสมรูบี้ครับบนลีกเพชร1โอ้โหเวล140นี่ผมว่าจะตีเขาไม่ตายเอานะเนี่ยไอโตบินเนี่ย น่ารำคาญเหลือเกินนะครับ อ่ะเรายื้อไปก่อนครับ แป๊บๆนี่แร่จะหมดแล้วนะ โอเคซ้อมป้อมก่อนครับข้างล่างนี่ยัง ไหวอยู่นะอ่ะข้างบนไหวไหม อ่ะข้างล่างยังสตันอยู่ โอ้โหยิงไม่ตายนะแต่เหมือนเขาจะไม่ได้ใส่เกียร์ โหดอะไรมากนักนะครับ ตัวบินเขาเนี่ยโอ้โหแต่แค่เวล140นี่ผมก็ ลากเลือดแล้วนะโอ้ก็จะตีเข้า อ่ะพัดออกก่อนเลย โอเคพัดมาด้วยเนี่ยแหละ step นี่แหละยื้อไปนานๆมันมักจะแบบว่าพัดไปพัดกลับนะครับ อ่ะ28 เปอร์อ่ะน่าจะถล่มป้อมเขา แตกทันนะเพราะว่าข้างล่างนี่เขาก็แบบ เหมือนใส่เกียร์ผิดวิธีอ่ะผมมองนะ อย่างที่บอกว่าตัวบินเนี่ยต้องตีป้อมไม่งั้นเนี่ยเขาตีป้อมผมแตกไปแล้วนะเพราะว่านี่ใช้เวลา ตีนานมากอ่ะผมไม่ตีดีกว่านะตัวบินนะครับ ช่องกลางไม่ดี เพราะว่ามันยังเคลื่อนที่ช้าอยู่แค่นั้นเองนะแค่นั้นเองนะครับคือเคลื่อนช้านิดเดียวเนี่ย เสียเวลานะ คือบางทีมันก็แบบไปหยุดตีนะครับหยุดตีกับตัวภาคพื้นเนี่ย ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะผมขอดูคอมโบนิดหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5นะครับ จะไหวไหมเนี่ย5คอมโบนะครับ มาลองดูกันดีกว่า คิดว่าน่าจะพอไหว เพราะว่าบางทีบอทมัน เรียนเกินนะครับความสามารถเนี่ยเหมือนมันติดแบบ โกงพิเศษไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งจริงมันก็ ต้องติดตามความเป็นจริงอ่ะแต่บางทีมันก็แบบโอ้ทำไมดูติด โหดเหลือเกินนะครับแป๊บเดียวนี่แร่หมดแล้ว อ่ะแต่มันมีเหตุมีผลนะคือถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูเขาไม่ตายนะครับ แร่เราก็หมดนะ <laughs> ปล่อยตัวเพิ่มไม่ได้นะครับ อันนี้ทนายครับไม่โดนละทนายนี่เริ่มไม่โดนละโยนนะโยนนะแต่ไม่โดนครับอ่ะโดนแล้วครับทักปุ๊บโดนปั๊บ แบบนี้โอเคหน่อยคืออย่างที่บอกครับมันเป็นตัวป่วนที่แบบว่าแค่ไปหยุดยั้งศัตรูนะครับให้เขาแบบเสียจังหวะกันนิดนึงอ่ะ แล้วก็ใช้ Ranger ตัวอื่นๆนะครับนี่โอ้โหเปลี่ยนร่างครับ เปลี่ยนยันสุดจอเลยนะ เปลี่ยนมากครับสำหรับเจ้าเจมนะครับ นี่ได้มานี่แบบว่าชีวิตเปลี่ยนอยู่เหมือนกันนะผมว่าถ้าเกิดผมได้เจสสิก้ามาอีกตัวหนึ่งนี่ทีมจะแบบแข็งแกร่งขึ้นแบบชัดมากนะผมจะนำไปใช้ทั้งเกมนั่นเองแล้วเกมตั้งรับนะครับ เรียบร้อย ผ่านได้อยู่ มาไปต่อครับวันนี้ นวลว่าเราจะขึ้น มาสเตอร์1ได้หรือเปล่านะครับ ทีมตรงนี้เหมือนแบบว่า ผมอาจจะโชคดีหรือเปล่านะ <laughs> ยังไม่เจอทีมโหดนะครับใช้อาม่า2ตัวเลยนะครับ โอเคไม่มีตัวบินก็พอครับ มา ไปลุยกัน ฮึบ อาม่า2ตัวแบบนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นจำเป็นจะต้องใช้ขนาดนั้นนะเพราะว่าอยู่บนลีกสูงขนาดนี้นะผมว่าตัวเขาเยอะกันแล้วอะผมว่าใช้แค่แบบ อย่างละตัวก็พอครับเอาตัวอื่นเนี่ยมาเสริมเนี่ยจะดีกว่านะ อ่ะทนาย stun ข้างหลังหน่อยให้เขาแบบ นิ่งเตะหน่อยนี่ครับนิ่งครับนิ่งเตะเลยครับทั้งเปลี่ยนร่างนะครับทั้ง stun นะครับ นี่แหละทำไมผมถึงใช้ทนายนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เราปล่อยนะครับให้ Ranger ข้างหลังเนี่ยเขาสร้างกลุ่มง่ายจนเกินไปนะเราไม่มีตัวอะไรไปแบบหยุดยั้งเขาเลยนะครับบางทีเขาแบบแค่ยืนบับบับกันอยู่ข้างหลังเนี่ย แค่นี้ก็แพ้แล้วได้เลยนะ เนี่ยมาเลยแบบเป็นตัวสกัดนะครับแค่นั้นนิดเดียวเองเหมือนเจม่วงแหละเหมือนกันเลยมันเป็นตัวป่วนแบบสกัดให้แบบศัตรูแบบเฮ้ยหยุดนะหยุดพูดคุยกันสักนิดนึง หยุด buff หยุดออก skill หยุด damage อะไรประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ แต่ติดความสามารถได้อยู่นะ มีคนถามอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันติดความสามารถได้อยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยทีมแบบนี้ผมเจอเยอะมากนะครับซึ่งสู้ไม่ได้เลยผมไม่เล่นเลยนะ แม่มด max นะครับกับเอ็ดเวิร์ด max ครับโอ้โหแล้วเกียร์เขาแบบแน่นเอียดเลยผมไม่มีทางสู้ได้เลย ตัวกันบินผมแบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ยังทีมนี้เหรอ ก็ต้องไปนั่งวัดใจอีกนะว่าตัวบินเขาจะโหดไหมนะก็ต้องดูตัวภาคพื้นนะครับตัวภาคพื้นไฟ2นะครับ เมริโอดัสผมไม่น่าจะยืนได้นะแต่ว่าตัวธาตุน้ำเยอะ โอ้แต่ทีมนี้ combo ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ มาลองดูกันดีกว่าครับ นี่จัดทนายไว้ด้วยนะครับยอมเอาดุริยางออกเลยนะ แล้วเอาทนายใส่เข้ามานะครับ มาวัดใจกันดีกว่าคิดว่า คือถ้าเกิดเจอเอ็ดเวิร์ดบิน max เนี่ยผมก็จะดูตัวภาคพื้นเขานะครับว่าทีมผมเนี่ยพอจะสู้ได้ไหม แต่ทีมเขาใช้ธาตุน้ำเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าข้างล่างน่าจะสู้ได้ ข้างบนเคลื่อนที่ช้า แสดงว่าเขาน่าจะเน้นทางถึกนะครับ ถึกโดนคลิบินนะ โอเค ยังตีไม่ถึงป้อมครับโอเคตี7เปอร์ตัวละ7เปอร์ น่าจะไหวอยู่เพราะว่าข้างล่างเขาไม่ไหวละ โอเคป้อมน่าจะบึ้มแล้วนะครับข้างล่าง ไปยังนี่ค่อยๆลอยมาsave ก่อน เราจะไม่ดื้อแพร่งนะ วันนี้เรามาเน้นนะครับ ห้ามประมาทเลยทีเดียว เรียบร้อย นะครับตัวบินนะครับน้องๆถามมาเยอะคือตัวบินมันคือตัวบินอะตัวบินคือต้องตีป้อมนะครับตัวบินอย่าคุยกับตัวภาคพื้นนะครับตัวบินวิ่งให้ไวที่สุดนะครับ ไม่ต้องเน้นพลังชีวิตเลยนะครับเน้นหลบหลีกอย่างเดียวนะครับหลบคลิอะหลบคลิให้มันแบบเยอะๆหน่อยนะครับทีมนี้ไม่สู้นะ เป็นตัวไม่ชอบแบบทุกตัวเลยนะไม่ชอบเลยนะไทกะแคริสนะครับ คิริวอย่างนี้ผมไม่ชอบเพราะว่า ผมใช้ตัวชนเป็นเมริโอดัสนะครับมันจะสู้กันไม่ได้นะอันนี้แคริสแล้ว ไหวไหมไม่น่าจะไหวนะ combo เขาเยอะนะครับ แคริสตัวชน อ่ะมาลองดูดีกว่าคือเราเอาแค่ ไม่มีตัวบินนะ อ่ะแค่นั้นก็น่าจะพอนะครับ มาลุยกันฮึบ คือไม่ชอบแคลริสนะครับเพราะว่า มันดักจับอะมันเป็นตัวดักจับ skill นะครับแต่คราวนี้เราใช้ ทนายนะครับนี่ทนายบอกขอข้ามเลยครับ ดักจับ skill ได้ไหมข้ามไปนู่นเลยครับ ไปพอดีด้วยนะ ไม้เจอน้ำนะครับแคลริสก็น่าจะโดน stun ติดหัวโอ้โหแล้วเปลี่ยนร่างด้วยนะ แบบนี้กด auto ดีกว่า น่าจะสบายๆอยู่ นี่เรียบร้อยโอ้โหทำไมวันนี้มันดูง่ายดายเหลือเกินนะ บางทีบอทมันก็เป็นแบบนี้ครับอยู่ที่จังหวะแต่เราสังเกตเห็นได้เลยนะปกติตรงนี้เนี่ยทีมมันจะแบบว่าโหดครับแบบโหดจริงๆแต่ช่วงนี้คือบอกเลยว่า มันก็แปลกๆนะคือเหมือนอย่างที่ผมบอกว่าลีกมันแบบโดนดันกันนะครับ เนี่ยทีมอย่างนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้แข่งอะไรมากมายนะเหมือนแบบ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห เจ้าช่วยโอ้โหดูครับดันไอดีเทพลงมาหมดเลยนะ พวกนี้นี่เป็น เหลือบไหลของตัวเกมเหลือเกินนะครับเนี่ยเทพเขาอยู่กันบนนี้นะครับเขาโดนดันกันลงมาหมดเลยนะ อ่ะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่า ไอ้พวกนี้มันหนีกันอยู่บนนั้นหมดเลยมั้งเนี่ย โอเคผมตีได้อีกทีมเดียวผมก็จะขึ้นไปที่มาสเตอร์1แล้วนะอ่ะฉะนั้นขอคัดทีมเน้นๆสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีมนี้ก็น่าจะสู้ได้นะปกตินี่แบบว่าตัว max กันหมดนะ หลังๆนี่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ ไปกันดีกว่า ต้องสู้ได้แล้วล่ะเพราะว่าทีมผมก็ combo เยอะอยู่เหมือนกันนะคือแม้ว่าจะเปิดไม่ได้ตัวใหม่เลยครับอยากได้เจสสิก้าจริงๆ ให้ตายเถอะ เอาแค่ตาลี่หน้าไม้ผมก็โอเคนะเพราะว่า เพิ่มแร่300เนี่ยมา combo กับชิโนบุใช่ไหม แล้วก็ ตัวแร่หนืดของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมว่ามันก็น่าจะดีอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดได้เจสสิก้ามาจะโหดมากผมอาจจะเอามูลดุริยางออกนะแล้วก็เอากบม่วงปั้นเลย <laughs> ปั้นเลยนะคืออยากได้จริงๆนะเจสสิก้าแต่แบบว่า ดวงเราคงไม่สมพงกันแล้วมั้งเนี่ยยิงผิดจังหวะอีกโอ้โหมือลั่นครับ ยิงเข้า อมตะเขานะครับโอ้โหเรียบร้อยนานๆทีจะได้ขึ้นมาสเตอร์1นะคือผมแบบไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่าใช้ขนลุงจากตัวเกมนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะพึ่งเกมตั้งรับนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาที่มาสเตอร์1แล้วนะครับ แต่คงไม่ขึ้นตำนานนะ คือผมจะขึ้นเมื่อมีตัวใหม่ๆ เอาให้แบบว่าชนะง่ายๆหน่อยนะ คือตรงนี้เดี๋ยวผมลองสุ่มเล่นดูดีกว่าว่าจะเจอโปรไหมนะครับ ลองสุ่มสักเล็กๆน้อยๆนะ นี่ครับทีม combo ตรงนี้เยอะแยะเหลือเกินนะครับไม่ตีละขี้เกียจตีนะครับ เดี๋ยวลองสุ่มสัก10ทีดูว่าจะเจอ โปรไหมเนี่ย โปรแบบเกรียนๆเลยนะ ถ้าเจอนี่แบบว่าขอรับแต้มสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ นี่ครับเนี่ยของจริงมันต้องแบบว่าทีมต้องแบบว่าแม็กเยอะๆหน่อยนะครับ มันถึงจะแบบเหมาะกับลีกนะ โอ้โหนี่คืออะไรเนี่ย อ่ะก็ยังถือว่าเจอทีมแบบก็ยังไม่ได้โหดแบบโหดจัดอะเดี๋ยวนี้เขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย รอเล่น Guild War หรือเปล่า โอ้โหอันนี้เคยเจอกันบ่อยๆเหมือนตำนานนะครับโอ้แต่ละคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เป็นทีมที่แบบว่าพอจะสู้กันได้ครับ ยกเว้นบางช่วงนะ คือบางช่วงทีมโหดเขาจะแบบโอ้โหโหดจริงๆแม็กทุกตัว แล้วก็มีแต่แบบตัวที่แบบว่าไม่อยากจะสู้ด้วยเลยนะครับ อ่ะก็ยังไม่เจอโปรนะ โปรมันแบบไปยืนอยู่บนนู้นนะครับ ที่ประหลาดอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมอ่ะเขาสุ่มกันไม่เจอเหรอ ปกติมันขึ้นไปแป๊บเดียวมันก็น่าจะร่วงลงมาแล้วนะ อ่ะมาบลาปล่อยให้เขาขึ้นไปกันตรงนั้นแล้วกันนะเอาโอเควันนี้นะครับอัปเกรด โอ้โห100 ล้านนะอัปเกรดไปนิดเดียวเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าช่วยให้ PVP เนี่ย ชนะเยอะขึ้นเหลือเกินนะครับชนะติดต่อกัน 40 ครั้งแล้วนะก็คัดทีมครับอย่างที่บอกว่าเทคนิคการคัดทีมเนี่ยมันก็จะทำให้เกมเล่นเองเนี่ยอะไรก็ง่ายขึ้นเพียงแต่ว่าทีมเรามันต้องดีนะคือไม่ใช่ว่าทีมไม่ดีไปคัดทีมมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยลีกบนๆเนี่ย ธาตุเขาก็ค่อนข้างจะครบทางอยู่แล้วแต่ว่าผมจะแบบจับจุดเป็นพิเศษครับว่าตัวประเภทไหนเนี่ยเป็นตัวที่แบบเปราะบางนะครับเจอแล้วไม่น่าปวดหัวนะแต่ว่าบางตัวที่แบบผมไม่ค่อยอยากจะสู้นะครับ ง่ายๆไทกะนะครับแคลริสนะครับแต่ต้องอยู่กับทีมที่ดีนะแล้วพอมีไอตัวพวกนี้มีคิงอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะแบบไม่ค่อยอยากจะสู้สักเท่าไหร่นะเอาแค่วันนี้ประมาณนี้ครับปิดลีก PVP นะครับขอให้โชคดีนะครับถ้าอยากจะลุ้น Ranger นะครับถ้า ruby หมดอย่ามาว่ากันนะเพราะว่าเราเตือนแล้วนะครับว่าเหลือแค่2 สัปดาห์ PVP เท่านั้นนะครับที่จะสะสม ruby นะตั๋วเนี่ยก็อยากได้เอาตั๋วไปเปิดครับแล้วก็ ruby เก็บไปเดือนหน้านะเพราะว่า ID รองผมทั้งหมดเนี่ยเก็บหมดแล้วส่วน ID หลักไม่เป็นไรเดี๋ยวเติมได้นะครับนิดๆหน่อยๆนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อัปเกรดแล้วก็ตีขึ้นลีกมาสเตอร์1นะครับเขาชนะ7เกม รวดเลยนะครับ8สิ8เกมรวดนะครับนี่ตั้งรับชนะด้วยนะก็ขึ้นลีกมาสเตอร์1ให้ดูกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ